มาเลยค่ะชมต่อเลย71กันนี้ Honda Civic ค่ะ EL ลูกหางข้างกันวิธีเขาเจ้าซีทีค่ะรถไป16 77กันสีขาว1,804คันนี้ค่ะออโต้สปาสมีให้ด้วย เราได้เปิดราคาได้นะ71สำหรับวันนี้ลูกค้า300,000 บาทเช่นค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
มาแล้วค่ะที่ออนไลน์สตอร์บิได้ 2,000 4,000 6,000ค่ะ306,000
เปลี่ยน
8,000 1 0 1 5 1 2ค่ะ312เราเป็นนี้ที่ออนไลน์ที่ออนไลน์ค่ะ312ที่ออนไลน์สตอร์นะยกใหม่ค่ะ4,000 6,000ค่ะ316ราคานี้182020แล้วค่ะ2224 2628ไปแล้วค่ะ3032 3638แล้วค่ะ340,000 บาทราคานี้2,000 4,000ค่ะ346,000 8,000เรียนค่ะ348 48 50เรียนนะ300,000 บาท 2,000ค่ะ4,000ค่ะ35456หน้าลานปรุสตอร์บิได้ค่ะ356หน้าลาน5ลานให้ลานให้ลานก่อนนะ358เราเป็นแล้วค่ะ358,000 358,000 10เราเปลี่ยนค่ะ360,000บาท 2,000ค่ะ362,000ราคาตอนนี้หน้าลานประมูลค่ะ4,000 เราเปลี่ยนค่ะ364,000 366,000ราคาซื้อต่อยกสูงได้เลยค่ะ
เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ ออนไลน์ เปลี่ยน
36870เราเปลี่ยนค่ะ370,000 บาทราคานี้หน้าลานประมูลค่ะ372,000 ราคาสู้ค่ะ372,000ราคานี้ใส่ยกได้ค่ะ372,000 4,000 6,000หน้าลานประมูลค่ะ376,000
ออนไลน์ เปลี่ยน
376,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
376,000นับสอง
นับสอง
370,000 บาทราคาตอนนี้78 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยค่ะ378ยกไหมคะยกไหมคะอิสมาเรียนเชิญ 80หน้าลานประมูลค่ะ380,000
ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
บาท380,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง ออนไลน์
382,000เราเปลี่ยน382,000 382,000นับหนึ่ง 382,000 4,000 เราเปลี่ยน6,000ค่ะ386หน้าลานประมูลเสื้อขาวค่ะ386,000
นับหนึ่ง เปลี่ยน
386,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
386,000นับสอง
นับสอง ออนไลน์
388ราคาเสื้อยกได้90เราเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
392,000ด้านหน้าค่ะ392,000 392,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งออนไลน์เปลี่ยน
4,000 ราคาเปลี่ยน 6,000ค่ะ396,000 396,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
396,000นับสอง
นับสอง
390,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลราคา8เปลี่ยนแล้วค่ะ398ราคานี้400,000 บาทเราเปลี่ยน2,000ค่ะ400,000 บาทด้านหลังเลยค่ะ400,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสตอบิดได้ค่ะ420,000 บาท2,000
เปลี่ยน
4,000เราเปลี่ยนค่ะ410,000 บาทราคานี้สตอแม่สต่อยกได้ค่ะ410,000 บาท 410,000 บาท6,000เราเปลี่ยนแล้วค่ะ406,000
เปลี่ยนค่ะ
บาทราคาตอนนี้สต่อยกได้406,000 บาทค่ะ8,000ด้านหน้าค่ะ408,000นั่งอยู่ค่ะนั่งอยู่นะคะ408,000 บาท408,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
408,000 บาทนับสอง
เปลี่ยน
8 บาท10,000เราเปลี่ยนแล้วค่ะ410,000 บาท410,000 บาทนับหนึ่ง 410,000 บาทนับสอง 410,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลซื้อต่อไหมคะต่อยกได้ 12ค่ะ412,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
412,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
412,000นับสอง
นับสอง
412,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลนั่งอยู่ซื้อต่อไหมคะต่อยกได้ค่ะ412,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลนั่งอยู่ค่ะนับ 4,000 ที่ออนไลน์สู้มาค่ะยังไม่ยอมหน้าลานค่ะซื้อต่อยกได้ค่ะ414,000 414,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
414,000นับสอง
นับสองเปลี่ยน
6,000เราเปลี่ยนค่ะ416,000 416,000นับหนึ่ง 416,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
410,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลด้านหลังนะ416,000 บาทราคานี้8,000 ราคายังสู้อีกสมัยไหมคะ412,000เราเปลี่ยนแล้วค่ะ400,000
เปลี่ยน
บาทนั่งอยู่ค่ะ420,000 บาท 422,000ด้านหลังค่ะ422,000
เปลี่ยน
422,000นับหนึ่ง 422,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
422,000 บาทราคานี้4,000เราเปลี่ยนค่ะ424เราเปลี่ยนนั่งลานค่ะ424,000
เปลี่ยน
424,000นับหนึ่ง 424,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
424,000 บาทราคานี้หน้าลานประมูลนั่งอยู่ซื้อต่อไหมอีกสักไม้ไม้เรเชนะ424,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลนั่งอยู่ค่ะ นับ3ไหมค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 424,000 บาทที่ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข 8065